เทศบาลเมืองตาก นำโดยนายอนันต์ชัย ทวีเกื้อกูลกิจ นายกเทศมนตรีเมืองตาก เล็งเห็นความสำคัญและความปลอดภัยในการรับส่งนักเรียน จึงมอบหมายให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สังกัดเทศบาลเมืองตาก ดำเนินกิจกรรมซ้อมความปลอดภัยในการรับส่งนักเรียน ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สังกัดเทศบาลเมืองตาก ประจำปี 2563 โดยในกิจกรรมประกอบด้วย 1. การตรวจนับจำนวนเด็กนักเรียนที่ขึ้นและลงจากรถรับส่ง เพื่อป้องกันกรณีการลืมเด็กนักเรียนไว้ในรถ 2. การขอความช่วยเหลือเบื้องต้น เพื่อให้นักเรียนสามารถมีทักษะในการช่วยเหลือตนเอง ในกรณีที่ติดอยู่ในรถรับส่ง เช่น การกดแตรสัญญาณในรถ และวิธีการเปิดประตูรถ หรือเปิดกระจกรถเป็นต้น 3. การปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการกู้ชีพขั้นพื้นฐาน เพื่อให้บุคลากรของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สามารถช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่ประสบเหตุได้ในเบื้องต้นก่อนนำเด็กส่งโรงพยาบาล เพื่อให้การป้องกันและดูแลความปลอดภัยในการรับส่งเด็กนักเรียนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป
ก็สวัสดีครับผมสิบเอกโกมุลจันเทพนะครับเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สังกัดเทศบาลเมืองตากนะครับวันนี้ก็พาทีมงานของงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ฝ่ายปกครองสำนักปลัดเทศบาลเมืองตากนะครับมาให้ความรู้น้องๆนะครับ เกี่ยวกับการเอาตัวรอดเมื่อเรา ติดอยู่ในรถเนาะ พวกเราจะมาให้ความรู้กับน้องๆนะครับ เพื่อให้น้องๆเนี่ยสามารถเอาตัวรอด เกี่ยวกับปัญหา พวกนี้ได้ ในสถิติที่ผ่านมาเนี่ยใน5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเกิดเหตุแบบเนี้ย100 กว่าเคสนะครับและมีเด็กเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก นะครับ เราก็ มา ให้ความรู้น้องๆเนี่ยเพื่อลด อัตราความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับเด็กๆในสังกัดของโรงเรียนเทศบาลของเรา นะครับ ครับเราก็จะฝึกอยู่ 4 หัวข้อนะครับหนึ่งก็คือให้เด็กๆเนี่ยสามารถเปิดประตูรถเองได้ นะครับสองก็คือสามารถปลดล็อกประตูรถได้ นะครับสามก็คือสามารถ เอากระจกรถลงได้ และก็สี่ถ้าเราทำสามข้อนี้ไม่ได้ก็ให้เด็กๆเนี่ยสามารถบีบแตรเองได้นะครับ การฝึกวันนี้มีแค่นี้นะครับ
เทศบาลเมืองตาก ห่วงใยใส่ใจความปลอดภัยบุตรหลานของท่าน ดุจลูกหลานของเรา